สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
อร่อย Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะ วันพฤหัสที่ทุกคนรอคอย
ถูกเอ็น ซี ที Day ของเราวันนี้ก็แน่นอนนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ทุกคนน่าจะเดาได้แหละ เป็นเพลงที่ปล่อยมาแล้วก็เป็นการรวม unit ใหม่ที่เรารู้สึกแบบ
เป็นแบบ station ที่แบบว่าอุ๊ย
โอ้
อุ๊ย
ดีใจที่ได้เห็นคิดว่าแม่เป็น
จริง
NCT Lab นะคะ Station ที่มีการรวมตัวกันสามคน
สามคน
มีพี่คุณ พี่แทอิล แล้วก็น้องหยางหยาง
อย่างอย่าง เธอ
แค่แค่คิดก็คือขนลุกแล้วหนึ่ง
ฉันขนลุกฉันตื่นเต้นอ่ะ ฉันดีใจ
ตื่นเต้นใช่ แล้วก็เรายังไม่มีโอกาสได้ดูเลยนะคะทุกคน
ใช
แต่ว่าโดน
่
spoil กันไปเยอะประมาณหนึ่งแล้ว เพราะว่าหนีไม่พ้นจริงๆเพราะเราทำช้ามากไง
จริง ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่ต้องรอ ไม่ต้องหลบ spoil ไปแล้ว เพราะเราได้เวลาดูแล้วนะคะ
ได้เวลาดูแล้วนะคะ กับเพลง Rain Day จ้า
Rain Day เลิศ แต่ว่าทำไมคะ ก่อนที่จะไปดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้เราด้วยนะครับ
ใช่ทุกช่องทางของ WatchWhy Channel เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าเรามี Membership นะคะ ทุกคนฝากด้ว
ฝากด้วยนะครับ อยากดูคลิปก่อนใครนะครับ
ย
เพียงแค่สนับสนุนพวกเรากดใจจอยข้างปุ่ม subscribe ได้เลยจ้า
ใช่ จะได้ไม่ต้องย้ายแอปพลิเคชันไปไหนด้วยเนาะ เพราะว่า Membership สามารถดูคลิปนี้ได้ใน
จบ
playlist Exclusive for Member เลยนะคะ
Exclusive for member นะครับแต่ใครที่ไม่เป็นนะครับ ก็ไปดูเต็มๆได้ที่ Facebook Watch My Channel จ้า
ใช่จ้า แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ไปค่ะเตวียังไม่เคยดูนะทุกคนครั้ง
ไปดูกันจ้า จบไปแล้วฉันน้ำตาจะไหลฉันจะร้องไห้
จบแล้ ว ดีเนาะเออเป็น combination ที่แบบตอนแรกคิดว่าแบบอุ้ยมันก็แอบแปลกอยู่ แต่แบบเฮ้ยมันดีมาก
คือคือเอาตรงไหมว่าไม่เคยคิดเลยว่าพี่คุณอย่างอย่างแล้วก็พี่เทอิวจะมารวมกัน
จริง คือเป็นอะไรที่เราไม่ได้คิดด้วยแหละ แล้วพอแบบดีใจที่น้องๆได้โอกาสนั้นหนึ่งเลยนะสองคือเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับเขาสามคนจริงๆอะแบบด้วยเพลงเมโลดี้หรือจังหวะเวลา
จริง ใช่
timing ของมันในการปล่อยทุกอ้ย่างเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยดีมาก
โอ
คือแนวไม่มีโอกาสได้ฟังเพลงเลยเพิ่งมีโอกาสได้ฟังเพลงครั้งแรกเลย
จริง ใช่
แบบเฮ้ยเราชอบเพลงมากเลยอะ
เพลงดีมากเลยแล้วเพิ่งแล้วเป็นภาษาอังกฤษล้วนด้วยอ่ะ
เพลงดีมากเพลงดีมาก ใช่แล้วความหมายก็ง่ายๆ คือแบบไม่ต้องอะไรเยอะอะทุกคนคิดออกปะนางนางเอก เอ็ม วี ก็น่ารักน้องผู้หญิงสองคนน่ารัก
เป็น feel แบบเป็น
เป็นแก๊งอ้วน
feel เป็น feel ชาวแก๊งไปเที่ยวและกันไปพักผ่อนอ่ะ
อ๋อไปเที่ยวพักผ่อน
ก็คือฉันมีความสุขกับการที่ฉันแบบไปพักผ่อนไปเที่ยวเล่น
จริง ดีใจที่น้องได้มีโอกาสถ่ายนอกสตูมากๆในความรู้สึกเราหนึ่งเลยอะคือเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเห็นน้อยมาก
จริง
คือปกติก็จะเป็นการแบบ set up ฉากอะไรอย่างเงี้ย
set up ฉาก
แล้วแบบมันแบบมันก็จะมีความแข็งๆหน่อยเนาะเออ
จำจำกัดที่พื้นที่จำกัดอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเหมือนแบบได้ไปพักผ่อนได้ไป relax จริงๆอ่ะ
เออมัน fulfill มากจริงๆ คือมันแบบ เออ น้องเต็มที่กับงาน แล้วก็มันเห็น
อืม
มันเห็นความแบบ น่ารักความธรรม่ชาติของเขาแล้วด้วยเพลงด้วยอะไรมันแบบ
ใช โอ้
ชุดก็ไม่ต้องอะไรมากเนาะเข้าเลยอะ
แล้วแบบแล้วแล้วชอบแล้วชอบที่แบบว่าทั้งสามคนอ่ะก็คือเอาผมลง
จริง Rain Day ตากฝน
สบายสบาย เธอมันดีมากฉันน้ำตาจะไหล
ดีมาก แล้วมันแบบได้ feel แบบ local นิดนึงของเกาหลีอ่ะเป็น feel แบบ
เออแบบ ชันเมืองชันเมืองจังหวัด
ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่โซลอ่ะ เป็นแบบไกลออกไปอะไรแบบไม่รู้เหมือนกันว่าเขาถ่ายที่ไหนนะคะ
เออ
ใครรู้ก็บอกได้นะ แต่หมายถึงแบบความรู้สึกเราคนดูอะเนาะที่ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยอ่ะ
อืม แต่เพลงดีมาก
เราเออมันพาให้เรารู้สึกว่าแบบมันไปต่างจังหวัด
เพลงดีมาก
feel นั้น เหมือนเราเหมือนเราไปพิษโลกอะไรแบบนั้นทุกคน
มันมัน เรารู้สึกว่าพอได้พอได้ฟังอ่ะพอได้ฟังบวกกับได้ดู
เออ
เอ็ม วี อ่ะมัน fulfill อะไรบางอย่างเหมือนแบบว่าถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยกับการทำงานหรือเหนื่อยจากอะไรมาแต่การที่ได้ดู เอ็ม วี อันเนี้ยมันมีส่วนที่ทำให้เรารู้สึก fulfill รู้สึกสดชื่นขึ้นมาจากภาพจากจากสีจากเสียงจาก
ใช่ความเป็นน้องเพลง
จากบรรยากาศในเพลงต่างๆอ่ะมาทำให้รู้สึกว่าเหมือนเราได้ชาร์จพลังมาสมมติว่าเราแบตหมดแล้วอ่ะอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยก็เติมมาครึ่งหลอดแล้วอ่ะเติมมาครึ่งหลอด
อืม จริงถ้าขับรถไปต่างจังหวัดมันต้องได้ feel มากอะ
เออมันได้มันมันมันได้
และยิ่งหน้าฝนแบบเนี้ย
feel มากจริง
ได้ feel มากอะแบบ timing ดีจังแล้วก็เออดีใจนะที่น้องๆทั้งสามคนได้มาทำ station ร่วมกันคือ
จริง
NCT Lab เป็นเป็นโปรเจกต์ที่เราอะ
ตื่นเต้นทุกครั้ง
คาดหวังทุกครั้งจริงๆ เออเรารู้สึกว่ามันจะมีความเป็นน้องเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะอย่างเพลงนี้จริงๆ พี่คุณเองก็ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า
ใช
พี่คุณมีส่วนร่วมเยอะทั้งทั้งแต่งเพลง arrange ทำดน่ตรงดนตรีหรืออะไรแบบ
่ ใช
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นเหมือนพื้นที่หนึ่งของเด็ก
จริง
เอส เอ็ม เนาะที่แบบ
ได้โชว์ศักยภาพอะเพราะจริงๆทุก
ได้โชว์ศักยภาพ station ของทุกครั้งเลยอะเออ
เพราะจริงๆทุกคนอะมีความสามารถมีศักยภาพมากๆและตอนเนี้ยทุกเขาได้โอกาสในการโชว์อะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยรู้สึกเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะเผยแพร่ผลงานอันเนี้ยออกมาให้กับแฟนๆให้ได้ดูและเขาก็คงแบบ
ใช่ความเป็นเขา สไตล์ที่เขาอยากทำเพลงแบบน้อง
ใช่ว่าคงตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาจะแสดงให้กับทุกคนได้ดูอะและซึ่งมันก็ออกมาดีมากๆทุกคน
จริงเราชอบมากหนึ่งเป็นแบบเป็นซิงเกิลที่ย่อยง่ายอย่างที่พี่เตอร์ว่าเนาะอังกฤษล้วนแล้วแบบ มันเออใครฟังก็ได้อะน้องจะได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วย mass มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบกับคนที่แบบหลงมาฟังอาจจะไม่ได้รู้จัก
จริงแล้วแล้วเราแล้ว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 เรารู้สึกว่าแบบมันเข้าถึงกับทุกคนและทุกและทุกโอกาสด้วย
ใช
คือนึกออกไหม่คือถ้าเกิดว่าเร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 าไม่บอกว่านี่คือเพลงของศิลปินเกาหลีอ่ะ
ความหมายมันดีด้วย
ทุกคนก็จะคิดว่าแบบเป็นเพลงสากลวงอะไรหรอวง
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
เสียงน้องพี่อินเตอร์กันด้วย
หรือเราจะเอาไปเปิดอะไรสักอย่างในบรรยากาศงานต่างๆอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่า มันก็เข้าในความรู้สึกส่วนตัวนะคือเหมือนกับว่า
อืม
สมมติถ้าเราไป แบบมีจัดงานงานหนึ่งแล้วอยากเปิดเพลงคลอๆให้มันมีบรรยากาศ
ใช่เราว่าไปเปิดตามคาเฟ่ได้เลยอ่ะคือ้ถ้าไปเดินไปเดินแบบอยู่เกาหลีอะไรเงี้ยคงแบบเออคงมีคนเปิดเยอะเลยแหละ
อย่างเงี้ย ได เดินอเวนิวเดินอะไรอย่างเงี้ยเดินเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถคือเพลงมันทำให้เราเรารู้สึกผ่อนคลายคือ ไม่ว่าเราไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่อะแล้วเราเปิดเพลงเนี้ยในความรู้สึกนะคือมันจะทำมันจะทำให้เราผ่อนคลายและรู้สึก happy กับสิ่งที่เราทำอยู่อะโดยมีเพลงเนี้ยเป็นส่วนช่วยให้เรา
ใช่มัน fulfill เนาะจริง
มัน fulfill จริงๆเหมือนแบบเหมือนอย่างที่บอกว่ามันได้ชาร์จแบตกับการฟังเพลงนี้
แล้วแบบเออชอบ combination ของการมารวมกัน แล้วก็มากกว่าสามคนเขาก็พยายามที่จะทำ เอ็ม วี ให้มันแบบมันเป็นแก๊งมันแบบมีน้องผู้หญิงเข้ามาทำให้แบบ
มีเรื่องราวอ่ะ
เออมันดูแบบเป็นแบบเป็นมวลรวมที่เราว่ามันสดใสอะแล้วมันก็เหมาะ
มีเป็นมิตรภาพด้วยเนาะ เอ็ม วีเนี้ย
ใช่มันเหมาะกับกับ timing นะตอนนี้ที่ปล่อย่มาเราก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับอะไรแบบนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช แล้วแบบ
เออดีจังเลยอะ
แล้วแบบมันจะสบายสบาย
ตอนแรกนั่งคิดอย่างอย่างจะเข้ากับพี่ๆเขายังไงวะเสียงกับความแบบ main rap เออแบบเฮ้ยพอมาอยู่แบบ
มันจะ เธอ ความแรปเปอร์อ่ะ เธอแล้วอันอย่างอย่างหล่อมาก
ชอบแล้วอะที่แบบเราคิดเราคิดว่าเขาคิดกันมาแล้วแหละว่าทำไมต้องเป็นอย่างๆอะไรเงี้ยด้วยความเสียงน้องมันแบบ
ใช่
มันเท่อะเสียงมันเท่แต่ว่ามันเหมาะกับ
เพราะว่าใช่ใช่เพราะว่าอย่างพี่คุณกับพี่เทอิวอะก็คือความ
element ของเพลงนี้
vocal แข็งแรงความ vocal แข็งแรงทั้งสองคนแล้วพอเอาอย่างอย่างมามันเลยกลายเป็น
ใส่กิ้งใช่ หูทิ เบรกให้เพลงมันดูมีอะไรมากขึ้นเนาะเพลงมันแบบ
เออใช่
มันมี
สนุกขึ้นดูสนุกขึ้น
โทนเออใช่ มันดูมีโทนที่แบบทุ้มๆมากขึ้น แล้วก็แบบเสียงเท่ๆเข้ามาสอดแทรก
จริงแล้วยังอย่าง เอ็ม วี นี้หล่อมากทุกคนน้องโตมาก
จริงยิ่งผมดำแล้วผมลงหยุดนะ
เธอบอก
ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยรูปเรามันโตขนาดนี้แต่ว่าไหร่แล้ว
โตมากฉันน้ำตาปริ่มอ่ะเพราะฉันแบบทุกครั้งที่อย่างอย่างบับเบิ้ลมาฉันก็แบบว่า
แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่น้องเววีได้มีผลงานด้วยนะ อันนี้แบบส่วนตัวนิดนึงแล้วกันทุกคนคือ
จริง คิดถึงเววี
ก็ต้องเออก็ต้องยอมรับว่าเป็นวงที่ได้รับโอกาสน้อยสุดแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นทุกครั้งไม่ว่าแบบ
เววีสมาชิกมีผลงานอะไรใช่
จะจะทำอะไร จะทำอะไรเลยนะ ทุกคนเลยเราแบบ ยังรอคอยการเห็นผลงานของน้องๆทุกคน
ถูกต้อง
มากๆ แล้วก็แน่นอนมากกว่านั้นก็คือ โอ ที ยี่สิบสามอยู่แล้วนะคะ ก็รอติดตามทุกๆผลงานแหละเนาะ
ใช่ จริงเธอพี่คุณหล่อมาก
หล่อมากมึงแบบ
เธอ
เฉียงคุณก็คือเฉียงคุณมาก
เธอพี่คุณก็คือแอคแท็ก
เหมือนเราไม่ได้ติ่งไอดอลอยู่เราติ่งคนที่ perfect มากๆกับมึง
ใช่เพราะว่าทำไมคะพี่คุณเนี่ย
ขี่เครื่องบินก็ได้
ขับเครื่องบินกระโดดกระโดดร่มดิฟรถแต่งเพลง
ขอบคุณ แต่งเพลงแต่งเพลงนี้ก็ได้
ดำน้ำคือพี่คุณใน
ทำได้หมดยิ่งกว่าไทยประกันชีวิต
ในบับเบิ้ลอ่ะพี่คุณส่งมาทำทำทุกอย่างแล้วว่าทำทุกอย่างแล้วอ่ะ
ทำหมดแล้ว
จริง
แต่ดีใจเพราะว่าสุดท้ายเขาเดบิวต์เป็นศิลปินทุกคนสิ่งที่เขา
ใช่เขาต้องมี
สิ่งที่เขาควรได้ทำคือได้พื้นที่ในการ
ใช่
แสดงออกในสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้นะคะ
จริง
support น้องๆกันด้วยนะทั้งสามคนเลย
ใช่
แล้วก็
พี่แทอิว
กับ station นี้ด้วย
พี่แทอิวน่ารักมาก
กับน้องหมา
เธออีไวอีไวต้องกิด
ชิบะชิใจ
อีไวต้องกิดพี่แทอิวแน่เลย
ตายห่าแน่นอน ดีมาก แล้วน้องแบบเดบิวต์มาแบบน้องคือปังมากเลยอะ
เธอเสียงพี่เสียงพี่แทอิวก็คือแบบ
น้องหมาน่ารักด้วยพี่ไทอิวก็ดี ชุดน่ารัก แล้วชอบโทนโทนสีของมันแบบเขียวเหลืองอะไรเงี้ยแต่งตัวกันน่ารัก
ฉันชอบฉากฉันชอบฉากเปียกฝนด้วยดูสนุกมากเลยฉากเปียกฝนอ่ะ
เนาะ ดีทั้งสามคนเลยอะ
มันให้อารมณ์แบบโอ้ยดี
เพลินขอกลับไปฟังอีกรอบนึงก่อนทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าดีเพลงดีนะคะ
จริง อยากฟังอีกเรื่อยๆเลยทุกคนฟังฟังแล้วเหมือนกับว่าเหมือนแบบเราชาร์จมาฟังรอบแรกจบได้แบตได้แบตได้แบตครึ่งหนึ่งชาร์จอีกต่อไปก็ได้อีก
ใช่ ชาร์จแบต จริงเอาให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆนะคะฝาก station ของอันนี้ด้วยนะทุกค
เย้ ฉันประทับใจ อ่ะ
Rain Day นะจ๊ะฝากด้วยเดี๋ยวเราให้กำลังใจน้องๆกันต่อไปนะว่าจะมีอะไรมาให้เราดูกันอีกในปีนี้ที่เหลืออยู่นะจ๊ะ
น้ำตาปริ่มน้ำตาปริ่ม ถูกต้อง ใช่ครับผมแล้วตอนต้นคลิปก็ลืมบอกว่าอย่าลืมตามดูเรียงเต็มได้ใน Facebook นะครับผม
เหมือนจะบอกแล้ว
เหรอเหรอ
ใช่บอกว่า member อะไรสักอย่างไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดทิ้ง
อ๋อเออ ไม่รู้ไม่ ไม่มีสติ
<laughs> ไปดีกว่า
โอเคครับวันนี้พวกเราทั้งสาวสองคนสิขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบา
ย
ย
ใครจะไปสวยแล้วหล่อขนาดนั้นวะบ้าจริง